สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพาชมรถกระบะแคปเข้าใหม่ครับ ยี่ห้อ Isuzu รุ่น D-MAX 2.5 Turbo Space Cab SLX ท็อปสุดครับ ปี 03 รถสวยสีเดิมทั้งคันครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับ รถหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับครับ เครื่องดีเกียร์สมบูรณ์ครับ รถตัวนี้ได้พวงมาลัย power แล้วครับ กระจกไฟฟ้า รถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หากเพื่อนๆกำลังมองหารถกระบะแคปไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายตามสภาพในราคาเพียง 79,000 บาท 79,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ